วันนี้ฉันจะมาเล่าเรื่องความทุลักทุเลในการทำซาลาเปาไส้เผือกของอีฉัน นะคะ ในรอบไม่รู้กี่ปีนะทุกคนค่ะ ด้วยความอยากกินอ่ะเนาะก็เลยแบบ จัดเอาได้เผือกมา ก็เอามาเนี่ยแหละค่ะ มากวนนะคะทำเผือกกวนแบบสไตล์ของอีฉันเองนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ เป็นแบบหนืดๆหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแห้งแล้ว แล้วก็เอามา พักไว้ให้เย็นก่อนนะคะทุกคน พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่ม ทำแป้งนะคะ คือแป้งนี่คืออีฉันเนี่ยหมักไว้แล้วนะทุกคนก่อนหน้านี้นะคะ แล้วทีเนี้ยก็มา เริ่มทำการตัดมาทั้งหมดได้ 5 ลูกนะทุกคน ลูกที่ 5 ก็จะเล็กหน่อยนะทุกคนคะ แต่ก็โอเคได้อยู่ ดิฉันก็มึนงงในดงแป้งนะคะ ตอนนี้คือแบบมันเป็นอะไรที่ขั้นตอนหลายอย่างมากนะ แต่ด้วยความที่เราอยากจะกินอ่ะเนาะเราก็ต้องจัดยอมอดทนนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ ทำแป้งเสร็จแล้วรอบหนึ่งเนาะ ก็มาเตรียมกระดาษไว้ แล้วทีเนี้ยก็จะมาเริ่มการ อีหยังระบาดที่นี่ ยัดไส้นะคะทุกคนค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ นี่จะไส้เผือกแบบหอมๆนะทุกคน แล้วก็เป็นการแบบทำซาลาเปาในรอบโอ๊ยตายแล้ว <laughs> ทำไปทำมานะคะ ก็จะได้เป็น ซาลาเปาเป็นหัวจุก
<chuckles> อ้าวโอ๊ยตายแล้ว <laughs> ยิ่งทำยิ่งขี้เหร่อะเออ
แบบนี้นะทุกคน คือเอาตรงๆนะ
อ้าว
ฉันแบบ
อ้าวได้อยู่ได้อยู่ <laughs>
ทำซาลาเปาแบบ เกือบไม่รอดนะทุกคนนะ
เฮ้ยตายแล้ว
คือไม่ได้เข้าไปดูคลิปในการพันเลยอะ
อืมอ้าว น่ารัก <chuckles>
เขาเรียกว่าอะไรพันนั่นแหละเนาะ ก็ในการปิดทำลูกขึ้นลูกอะไรอย่างเงี้ย
อื้อฮือน่ากินอยู่เนาะ
แต่ทำไปทำมามันก็ พอใช้ได้อยู่ แล้วไอ้2ลูกเนี่ยที่เห็นนะคือแบบ ไส้ ด้วยความที่แบบเรามีไอ้ไส้หมูหมักไว้แล้วเนาะทุกคนเราก็เลยเอามาทำเป็นแบบ เป็นลูกกลมๆเป็นคกลกเค้กเล็กนะทุกคนซาลาเปาของอีฉันก็จะเป็นแบบ คกลกเค้กเล็ก แถมยังแบบ ปิดยังไม่ค่อยอยากจะมิดเลยนะทุกคนค่ะ แต่ดิฉันรับรองได้ว่า รสชาติมันอร่อยมากทุกคนมันแบบ
ไหนดูซิสุกหรือยัง
มันฟินนะคะไส้เผือกอะเนาะโอ้ยเปิดออกมานี่
ว้าว
โอ้ยเปิดออกมาหลังจากนึ่งว้า หอมมากทุกคน หอมแบบซาลาเปาชัดๆเลยนะ คือแป้งมันก็จะออกเหลืองนะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้แป้งที่แบบ มันเป็นตาสีอะไรน่ะ แป้งสีขาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราไม่มีเราก็ใช้แป้ง <laughs> สาลี <laughs> มีคนมองหน้าฉันในการพากย์เสียง เสร็จแล้วทุกคนก็จะได้ออกมาซาลาเปา ว้าว ซาลาเปาไส้เผือกของดิฉัน เรียบร้อยแล้วทุกคน จริงๆแล้วมันก็น่ากินมากเลยนะ แล้วฉันกินไปแล้วทุกคนขา มันอร่อยมาก ก็เลยอยากจะเอามาอวดนี่แหละนะ เอามาให้ดู นี่ ได้ห้าลูก จุจุไปเลยทุกคนค่ะ มากินซาลาเปาด้วยกันนะจ๊ะ มันเลิศ